มาจ้า จะพาไปดูเด็กอ้วนผอมเผาหน่อไม้กัน นี่จ้า นั่นเด็กอ้วน นั่นเด็กผอม ช่วยกันพัดไป ช่วยกันพัดไป ไฟจะได้ติด เอาพัดเข้าไป ไฟดับแล้วนะ ไฟดับแล้วนะ เอาพัดเข้าไปไอ้อ้วน ไอ้ผอมพัดไฟใส่ไอ้อ้วนแล้ว ควันใส่ไอ้อ้วน อ้วนหลบ ไอ้อ้วนลุกหนีแล้ว เรามาเผาหน่อไม้แล้วอีกรอบสองกันจ้า วันนี้เผาเยอะหน่อยจะเก็บไว้กิน เผาแล้วก็จะจักใส่โหลไว้กินจ้า นั่นไอ้ผอมพัดเข้าไปลูก ไอ้อ้วนกลับหน่อไม้เลยอ้วน อันไหนที่มันไม่โดนไฟกลับหน่อยกลับหน่อยเร็ว <laughs> เก่ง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 เอาเก่ง น้องพูนไม่ต้องพัดไฟแล้วลูก เออ ไฟติดแล้ว ไฟติดแล้ว ไอ้อ้วนกลับหน่อไม้อ้วน ไหนเป็นไหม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 เอา ใช้แรงงานเด็กวันนี้ เอาทำกันไป เดี๋ยวแม่นั่งดู ใช้แรงงานเด็ก ไอ้อ้วนไม่ไหวแล้วไอ้อ้วนร้อน <laughs> อ้าว กลับหน่อไม้กันจ้า